โทษถึงกบฏ นักร้องงานเข้า ร้องหุ้นสื่อพิธา ณ ภรเดชยกข้อกฎหมาย เอาผิดนักร้อง ปมพิธาถือหุ้นสื่อไอทีวี เตือน ร้องเท็จ โทษถึงกบฏ นายภรเดช มณีลังกา อดีตเลขานุการกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า วันนี้ทราบข่าวที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงนายสนธิยาสวัสดี อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร เดินทางเข้าให้ถ้อยคำต่อกกต.กรณีร้องให้ตรวจสอบนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล กรณีการถือครองหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น เห็นแล้วมองไม่ออกว่าประเทศไทยจะเดินไปสู่ความเจริญกันอย่างไร เพราะมัวแต่ทำนิติสงครามกันแบบนี้ หากพิจารณาแล้วคำพิพากษาล่าสุด กรณีถือหุ้นสื่อตามคำวินิจฉัยของศาลฎีกา ได้วางหลักว่า การถือหุ้นเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก ย่อมไม่มีอำนาจสั่งการให้บริษัทเผยแพร่ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อพรรคการเมืองได้ การตีความบทบัญญัติของกฎหมายตามลายลักษณ์อักษร การมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เพราะเหตุเป็นผู้ถือหุ้นย่อมเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ จึงถือว่าไม่ผิด เป็นกรณีที่คุณชาญชัยผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ถูกกกต.นครนายกตัดสิทธิ์เป็นผู้สมัครสส เพียงเพราะถือหุ้น เอ ไอ เอส สองร้อย หุ้น และนายชาญชัยชนะหลังฟ้องศาลฎีกาพิพากษา จึงไม่ถูกตัดสิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ว่าด้วยการถือหุ้นสื่อ โดยหลักแล้ว แนวคำพิพากษาจะยึดโยงกันระหว่างศาล ถือเป็นความยุติธรรมอันสูงสุด แต่วันนี้เห็นการกระทำที่นายเรืองไกรนำคำพิพากษาเก่าๆ ตั้งแต่คำพิพากษาที่ สองสิบทับสองห้าหกสาม มาให้กกต.พิจารณา มีเจตนาที่จะทำประการใดอันอาจให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลและประเทศชาติหรือไม่ หากพิจารณาความผิดที่อาจเกิดขึ้น หากมองกลับว่าคนร้องควรมีความรับผิดได้เช่นใดบ้าง พิจารณาได้ดังนี้ครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งเจ็ดสาม ผู้ใดรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น แจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวน หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่า ได้มีการกระทำความผิด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ความผิดตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสาม มีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง รู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น สอง แจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวน สาม ว่าได้มีการกระทำความผิด สี่ โดยเจตนา นายณรพเดชระบุอีกว่า จากกรณีที่นายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ถือหุ้นเพียง สี่หมื่นสองพัน หุ้น แต่คิดเป็นสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด และมูลค่าในปัจจุบัน หุ้นยังติดลบมีมูลค่าเหลือเพียง ลบ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ บาท หากผู้ร้องทั้งสองได้ทราบคำพิพากษาล่าสุดว่าไม่สามารถสั่งการสื่อได้ถือว่าไม่ผิดนั้น ก็หมายความว่าผู้ร้องทั้งสองรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น เป็นองค์ประกอบแรก การที่ผู้ร้องนำความเข้าแจ้งต่อกกต.เป็นเจ้าพนักงานสอบสวน จึงครบองค์ประกอบที่สอง และได้ชี้ให้เห็นว่าผิดโดยมีความพยายามบอกว่าผิดหรือไม่ เป็นการยกให้เห็นว่ามีโอกาสได้มีการกระทำความผิด เป็นการครบองค์ประกอบที่สาม และผู้ร้องได้มีความพยายามเตรียมเอกสารประกอบ พร้อมมาพบกกต.เป็นครั้งที่สอง ถือเป็นการกระทำโดยเจตนาครบองค์ประกอบความผิดตามหลักกฎหมายดังกล่าวทุกประการ ผู้ร้องอาจต้องรับผิดตามปอาญามาตรา หนึ่งเจ็ดสาม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หากเจตนาข้างต้นมีเจตนาให้กกต.ยุบพรรค จากข้อมูลที่รู้อยู่โดยทั่วไปว่าไม่ผิดดังมีคำพิพากษาได้วางหลักฎีกาล่าสุดไว้แล้ว มีเจตนาล้มล้างเสียงของประชาชนที่มอบให้พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้ง ใช้อำนาจบริหารในระบอบประชาธิปไตย เข้าข่ายเป็นความผิดฐานกบฏตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสาม วงเล็บสอง มาตรา หนึ่งสามเจ็ด และมาตรา สามสองหก ทั้งนี้ในส่วนของความผิดฐานแจ้งความเท็จและเป็นกบฏต่อแผ่นดิน เป็นความผิดต่อแผ่นดิน ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดตามกฎหมายครับ หากมีการฟ้องร้องทั่วประเทศต่อนักร้อง อะไรจะเกิดขึ้น ความวุ่นวายบาปกรรม อาจสนองกลับผู้ร้องนะครับ ถ้าเขาร้องเหนือสุดใต้สุด ไม่ว่าจะที่เชียงราย หรือยะลา ก็ต้องไปให้การครับ